ไม่ทรงขาไม่ทรงพี่น้องขาภูมิาปัเทียงตัววีดียวเขาผ่านดังส่งยูทูบได้ดังเพลเพ็ดปุกเขาเนี่ยกันเนาะออค่ามันมันได้กอคาดีสีเลยเพ็ดอีกเท่ากับกอะเทียงเนี่ยกันเนาะวันมันได้อีกแถวคาดีกว่าสลาอัวเนี่ยกันเนาะกอปีนในมาตราเมกนเนี่ยกันเนาะในมาตราเมกนเนี่ยก็ตีเยี่ยวตีนายเอวเนี่ยกันเนาะปัดนามาตั้งนามาก็เขากับดีกว่าเป็นมาตราเมกโอมเนี่ยกันเนาะเป็นมาเพียดเนี่ยกันเนาะ สลาโอในมาตราเมกุลมีเจองไหนว่าค่ะทมาเรียนตัวกับจอมกันกันเนาะฝึกอ่านคำในมาตราเมกุลสลาโอเนะคะก่อหางผางตีบนในไว้ในกันเนาะตีเตก่อตัวเปลี่ยนตัวในกันเนาะเป็นสลาโอในกันเนาะอ่านว่าโอโอโอในกันเนาะกลัวกับว่าปอมันมาอยู่จอมตัวเพียดนั่นมันเดี๋ยลดหางผางลงในกันเนาะมันเดี๋ยอมหางผางลงนะคะ ห้องว่าสลัดลดสลัดลดรูปในกันเนาะห้องเสียงในการนออันนี้ก็อ่านว่ากออนกวนนี่กันเนาะอันนี้ก็อ่านว่ากออนกวนนี่กันเนาะก็เป็นสารในกันเนาอคุยกับว่ามันดดห่างผังนี่ค่ะยอมห่างผังโลปใกันเนาะอันนี้ก็อ่านว่าจออนจวนจออนจวนไม่อีกจวนจออนจวนไม่โดดจวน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 ี่กันเนาะอันนี้ก่อนว่าดอโนโดน ดอนอด้วนไม่ด้วนดอนอด้วนไม่ด้วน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 ในขันนออันนี้ก่อนมาทนทนทนปวนปวนป่นปวนปนปนมวนมวนมวนในขันนออันนี้ก่อนมาล้วนล้วนล้วนนขันนอรออวรอออนอนด้วนรอออนอนด้วนรอโอนอนด้วนไม่อกล้วน ลออวนลวนไม่โทรลนล้วนล้วนล้วนเนี่ยกระนออันนี้ก่อนว่าส่วนส่วนส่วนนะ่ยค่ะสออวอนส่วนสออวอนส่วนไม่เอกส่วนสออวอนส่วนไม่โทรส่วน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 ี่คกระนออาคาในี่ก่อนาเจ้าเนี่ยกระนอลงไลน์บามันนี่ยขากับใน่ก่อนกติกกว่าตอนปึ๊งหลงเนี่ยกระนอตอนปึ๊งหลงก็ฝึกอ่านคำเหนี่ยกระนออันนี้ก็อ่านว่ากวนใจเนี่ยกระนอ กวนใจก็ป่องว่ามาสุกซักหน่ะเนาะลอกลายหวางกอกอัวนอกอกอัวนอกวนจ่อใจกวนใจเนี่ยนเนาะกวนใจก็สุกซักหน่ะเนาะเปนเะิวันด่วนเขาดูเหตุการณ์เนาะเมยยันเงินในรูปปอยันเงินในรูปปอเขาเคยกวาดในเมย์เขาเคยกวาดในมาสุกซักที่หนึ่งกันเนาะปอมเวก็ว่าอ่านี่ก็สุกสักหนะก็ดูเหตุการณ์กระผมกัย้อนไม่กว่าไอ้นี่งกันเนาะไทยของว่ากวนใจเนี่ยกันเนาะ อันนี้ก่อนว่าขวควายในกันอนขอนขอ,ขอว่านอขวัขวออวายะค,ควาย so ขวควายในก sí นอนขวัควายก็บอกว่าค้นหาสอคานั่นกหะเนาะมันจึงว่าหนาะกะติมีตั้งหู้งมอในก็เข้าใจข้นหาสซคายในกันนอน้ายของว่าขวัควายในกันอนขวัควายนี่กะอันนี้ก็อ่านว่าชวนกันในกันอนชอ อวอนอชนก็อ่านออกกันชนกันนี่ยกรเนาะชนกันก็บอกว่าผ่ากันนั Quinn ่นแหละเนาะลดกันเนี่ยกันมาผ่ากันปึ้งนี่ยกนเนาะไทยของว่าชนกันนี่ค่ะอันนี้ก็อ่านว่าทบทวนนี่กันเนาะทอโอปอทบทออวอนอทบทบทวนนี่กันเนาะทบทวนก็บอกว่าม้วนคืนนั่นกันเนาะม้วนเมื่อคืนนั่นแหลเนาะมันจึงว่า ก็ไม่เคยกว่าพี่นนั่นก็เขาปันไม่กว่ายะในงานเนาะวัดจะไหนเอากันไต่กองแทงกองมาว่าไม่วนด้วลีลีแลติดฝันกว่าที่ห้าวนด้วลีลีแลในงานเนาะไทยของว่าทบทนในงานเนาะทบทนก็วนด้วยลีนักการเนาะวนด้วยว่าติดปันกว่าห้าปันกว่าที่ยี่ในงานเนาะไทยของว่าทบทนนี่ค่ะจำนวนในงานเนาะจออัมจำนอนวนวนจำนวนในงานเนาะ จำนวนกว่าเป็นหมอกเนี่ยคะเราตั้งน้ำนี่ค่ะเพราะฉะนั้นว่าจำนวนเท่าไรเนี่ก็มีหมอกกาหื้อในคณะจำนวนเท่านี้เท่านี้นี่ก็บอกว่ามีหมอกกันได้กันได้เฮงอ่ะเนาะก็บอกแสดงคณะจำนวนในี่ยหมอกนี่ค่ะอันนี้ก็อ่านว่าหมื่นท้วนในคณะห้อมอือเนาะหอมอือนหมื่นไม่เอกหมื่นในคณะท่ออเนาะทวนไม่ทุนทวนหมื่นท้วนในคณะ หมื่นทุ่นก็ปองวาห like นึ่งหมื่นเต็มเต็มนะคะเนาะเงินเหมือนอ่ำเลืออ่ำย้อมในขอนอหนึ่งหมื่นเต็มเต็มนะคะไทยของว่าหมื่นทุ่นในขอนออันนี้ก็อันว่าด่วนมากนะคะับโดอโนด่วนไม่เอกด่วนมออาก็มากในขอนอด่วนมากก็ปองว่าหิบเนี่ยหนาวในขอนอหิบเนี่ยหนาวเตี้ยวหลุ่หลุ่ยไรว้ายว้ายในขานอไทยของว่าด่วนมากนะคะ อันนี้ก็อันมาป้วนปากในข้เนาะป้วนปากก็ปองว่าป้วนปากนั่นังเนาะลองร้ายปองตกสะกดก็ว่าปอโอนอปนไม่ทบป้วนปออากอปากป้วนปากในข้เนาะป้วนปากก็ป้วนปากนั่นังเนาะกินข้าวเย้าก็ป้วนปากอันนี้ในข้าะมอโอนมนไม่ทบมนสอเอือเสือไม่ทบเสือมนเสือในข้เนาะมนเสือก็เอาเสือมาโมนเอาเสือมาเกี้ยนนี่ในขนานอ เพราะว่าเกียนฉาดเนี่ยมวนเชือเขาเรียกว่าจังไรคะนาะเชือในเป็นฉาดขนาดมวนเชือกเนี่ยก็เกียนฉาดจังไรเนาะอันนี้ก็อ่านว่ามวนใจนี่ยค่ะมอวัวนมวนไม่เอกม้วนจอไอใจมวนใจนี่ค่ะเนาะมวนใจก็แปลว่าชื่อใจนี่ยค่ะเนาะจอยใจชื่อใจนี่ยค่ะมวนตังม้วนอันไหนได้ตังม้วนอันไหนเหมือนกันเนาะอันไหนม้วนเนี่ยเป็นเสียงยาวเนาะ อันไหนม้วนเนี่ยเป็นเสียงปอดกันเนาะอันไหนไม่ทรมวนเนี่ยกันเนาะเป็นไม่ทอเนี่ยครับอันไหนไม่เอกม้วนเนี่ยกันเนาะม้วนใจเนี่ยกันเนาะอย่าไปเต้มพิษกันเนาะเพราะแต้มไม่ทอก็ใดกันนะเพราะเป็นไม่เอกก็ต้องเป็นไม่เอกนะคนแหะเนาะที่เรียกเป็นไม่เอกนะครับอันนี้ก็อ่าน่าคนอ้วนเนี่ยกันเนาะคนอ้วนก็ป่องมาคนปีนี่ไงเนาะคออนอนคนออ้วนอ่อนไม่โทอ้วน คนอ้วนเนี่ยนะคนอ้วนก็บอกว่าคนปีนะะี่ค่ะไทยของว่าคนอ้วนเนี่ยนะคนปีนะะี่ขนานะอันแรกก่อนว่าหมูล้วนๆเนะะี่ยค่ะห่อมออูหมูหลออวนอ้วนไม่โถล้วนอันนี้เป็นแม่ยามุกในขนาดเสียงซ่อนเนะะี่ยค่ะแม่ยามุกในขนาดต้องในขนาดหมูล้วนๆเนะะี่ยค่ะได้อ่านจะในขนาดหมูล้วนๆก็บอกว่าสั่งเข้าพักสั่งพักมากขนาะ เป็นหมูละลายมีผักเขียวมีผักกาดในกระนาะไทยคองว่าหมูล้นลนเนี่ยค่ะฝั่งเจเนกเนาะเป็นเนื้อหมูละลายในกระนาะมีผักเขียวผักอย่างต่างๆเยอะยิ่งในกระนาะไทยคองว่าหมูล้นลนเนี่ยค่ะผ่านไปแล้วมาตราเมโกนนี่กระนาะก็มาตราเมโกนก็เยาะกันดิแล้วนี่กระนาะงโปัดนามาเขากัดตีกว่ามาตราเมโกมในกระนาะเขากัจังไกมาเพื่อทีเพียนว่ากัดจอมกันนี่กระนาะ วัตถานเมยก้นตาอเอากายเยากระหน่ายเนี่ยกระนอพี่น้องกาก็เพื่อว่าเพื่อนกันเนี่ยกระนะพอพี่น้องกามาตุยตัดเศษเยาก็เพื่อว่าเพื pues mm ่อเตรียมกับต nah ิ๊กติ๊กในเอาติเลยกับกล้วยเนี่ยกนเนาะกล้วยก็ว่าพอพี่น้องกามาตุยเอาโหเอาหางกลางสำมตุยอันนั้นก็มาตุยปลายในลายตีเงาสำมตุยมาในก็เตรียมปองใจขนาดตีกังในกันเนาะกบวยเป็นลิกไถในขาเนาะพอพี่น้องกาใาตุยหมอจะได้ตุย ตอนเดียเ่ยวเงาอม,มาหันห่อตัวถึงกันในยเจ้าให้พึกว่าพึกเตรียมเนี่ยกันเนาะเพราะว่ามันลืมเนี่ยก็ขึ้นกับตัวขึ้นกันเนาะเพราะว่าลืมเนี่ยก็ขึ้นตัวขึ้นยจ้าก็ตีไรไรตีไรอ่ำป้อไรลี่อ่ำต้องนี่เนี่ยก็ขึ้นเอาวิดีโอย้อนหลังกันเนาะติ๊กย้อนหลังเนี่ยขึ้นว่าตัวขึ้นนี่ในนกันเนาะหันหันของบนไหเนี่ยกันเนาะพ่อพี่น้องค่ะพึกว่าพึกอ่านพึกเตรียมที่ที่เจ้ก็มันตีไรอยู่เนี่ยกันเนาะมันหยาบสั่งังเก่าเนี่ยกันเนาะ ปอดีนอคามาตัวละลายแล้วก็เพิกควาเพิกเตรียมได้มันไรกันเนาะก็บริจ่นในปีนอค้าได้เพิกว่าเพิกเตรียมในกันเนาะเพราะขยิมอกันเนาะกาก็มากขัดใจว่าก็ซ้อมกันในกันเนาะข้าวก็จะเฮ็ดคลิปวิดีโอแล้วก็ลงปั่นปีนอค้าหนึ่งปัดหนึ่งขีดหนึ่งปัดหนึ่งปอกในกันเนาะก็แปลว่าข้าวก็เฮ็ดการเหมือนกันในกันเนาะอันในก็เลยพยายามเสี่ยวก็มาเฮ็ดวิดีโอแล้วก็รันในปีนอค้าเนี่นค่ะเนาะพี่น้องคาก็ คาเจคามาเห็นกันกันเนาะยินจอมีนอขาเิดต่ในี่กันเนาะตีคามาปนิมัน m แห้งมาตัวไอคิววีดีอวคาเ้าตัดสีเน่กันเนาะยอกมาเห็นอีกไทยกับจอมกันในี i กันเนาะกำเนดสุดกอบผักปีนอคากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูท e บคาเฮ้าอ่าน้ก็ดังเพจคาเ้านกันเนาะผาติดตามยกกัผักเ็กปายหิ่งในี่กันเนาะยินจอมีนอขาใหญ่ๆเนี่ยกันเนาะกำเนิดสุดกรบสังเจ้าปีนอคาใสซอยเทียมซอง้านกอตีปีนอคาหันอยู่ในกอติดเป็น คืออาโคดป่านคาเฮาเนี่ยกระนอบพี่น้องค่ะก็สักเกียนเนี่ยเอากา็โอนเงินมาลรเนี่ยกัะนอบจอยแถมไม่ยอดนำเอาม,มาเนี่ยกระนอบพ่พี่น้องค่ะใครจอยแถมเงินต้องมากกว่าไรเนี่ยกระนอบยินโชมพี่น้องค่ะ์กูก็กระนอบเฮาคารสั่าางไก่มาโอ้ทบจังหวัดแถงปัดนาเนี่ยค่ะปัดนาเขาเฮาคารกว่ามาตราเมกกรมเนี่ยกระนอบต้นตอว่ามันได้ก่อติดเรือกาเนี่ยเขาว่าตีในก่อนค่ะไม้ทรงค่ะ